สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวที่กำลังเป็นกระแสกัน หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพี ยืนยันเจ้าหน้าที่เห็นด้วยเรื่องงานอนุรักษ์แต่อึดอัดที่ทรายสกอตใช้คำพูดรุนแรงไม่รับฟัง กรณีที่ทรายสกอตชี้แจงว่าไม่ได้ทำเกินหน้าที่และมีการขออนุญาตเข้าพื้นที่ตลอดนั้น ล่าสุดนายแสงสุรีซองทองหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนาพรหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่เปิดเผยว่า ทางอุทยานต้องยืนยันก่อนว่า อุทยานไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกับทรายแต่ตลอดช่วงหกเดือนที่ตนได้มารับตำแหน่งนั้น ทรายได้แจ้งการเข้าพื้นที่มาหนึ่งครั้งพร้อมกับขอใช้เรือกับคนขับแต่ไม่ได้แจ้งว่าจะใช้เรือไปทำภารกิจอะไร ในช่วงที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทราย แต่ก็มีบางคนบ่นมาบ้างว่าทรายทำงานในเชิงที่รุนแรงนิดหนึ่ง การทำงานไม่ปรึกษาหรือรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น เช่นเดียวกับผู้ประกอบการที่มีเสียงสะท้อนมาเยอะเกี่ยวกับการใช้คำพูดที่รุนแรงกับบางอาชีพ และไปเหมารวมว่าคนหนึ่งทำผิดคนทำอาชีพเดียวกันคนอื่นๆก็ต้องผิดไปด้วย แต่เอาจริงๆเรื่องทำงานอนุรักษ์ของคุณทรายทุกคนเห็นด้วย และช่วยกันทุกฝ่ายใครฝ่าฝืนก็ว่าไปตามระเบียบ ส่วนตัวมองว่าคุณทรายมีปัญหาด้านการสื่อสารเคยมีเคสหนึ่ง กรณีไกด์นำเที่ยวคุณทรายไปต่อว่าไกด์นำเที่ยวว่าไม่สื่อสารกับนักท่องเที่ยวเรื่องข้อห้ามต่างๆ พร้อมตำหนิว่าเป็นไกด์ทำไมใช้ภาษาอังกฤษไม่เก่ง ทำให้ไกด์ที่มาทำงานรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับคำพูดดังกล่าว ตนมองว่าประเด็นที่เกิดขึ้นนั้นมีประเด็นนิดเดียว เล็กน้อย คือเรื่องการสื่อสารแต่เรื่องที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทุกคนเห็นด้วยเพราะช่วยกันทำงานมาโดยตลอด ถ้าเรื่องนี้มีความคืบหน้าจะรีบมาอัปเดตนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ